ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะ วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด A5 นะครับเพื่อนครับผมดมใช้เนื้อ A5 นะ เอาไปลวกน้ำร้อนแบบพรึบให้มีความแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงนะครับผมเป็นเนื้อสดของเรานะ แล้วก็มีเนื้อเปื่อยด้านหลังนะครับผมวันนี้ดมใช้เส้นเล็กแล้วก็ปรุงด้านในเรียบร้อยนะครับผมใส่พริกป่นเยอะๆเลยนะเพื่อนนะ ข้างๆมีผักนะครับผมทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะครับ อืมยังร้อนๆเลยนะเพื่อนนะ น่ากินมากเลยอะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวคำโตๆเลยครับ อือหือ อร่อยมาก อืม แซ่บ เนื้อ A5 ของเรานุ่มมากเลยเพื่อนครับ แล้วก็ เส้นนะ ลวกแบบกำลังดีเลยนะครับ อืมอร่อย อืม อร่อยมาก อืม แซ่บ มากินเนื้อเปื่อยกันไหมครับเพื่อน โอ้เนื้อเปื่อยแบบ นี่หยุยหยุยอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรแบบเปื่อยๆนะหยุยหยุย อย่างเงี้ยอร่อยนะ อืม อร่อย อืม เอาผักนิดนึง อืม เผ็ดนะ นี่นะคลุกให้พริกเข้าไปเยอะๆนะครับผม แล้วกินแบบเผ็ดๆนะแซ่บนะ เนื้อเปื่อยนะเพื่อนนะแบบ ใสๆเอ็นเปื่อยเนื้อเปื่อยคำโตๆเลยครับ นุ่ม อร่อย แล้วก็เกี่ยวกับเนื้อ A ห้า ขึ้นมานะครับ อร่อยเนื้อนุ่มมากเลย อร่อยนะเพื่อนนะ ตรงเส้นนะครับผมด้านในเส้นดมจะปรุงแบบใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง แล้วก็น้ำตาลน้ำส้มสายชูน้ำปลานิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม ที่สำคัญก็คือใส่พริกไปเยอะนะเพื่อนนะแซ่บ ใส่พริกแล้วยังแซ่บเลย อืม โดมโรยกากหมูนิดนึงนะเพื่อนนะเล็กน้อยนะครับผมเพื่อความกรุบกรุบความปังนะเพื่อนนะ เนื้อ A ห้า ของเรา อืม อร่อย อุ้ยเผ็ดนะ เผ็ดมาก แล้วตามด้วยกากหมู ไม่ใช่กากหมู แคบหมูปะ เรียกผิดนะ แคบหมูนะเพื่อน นั่งเล่นกากหมูตั้งนาน อืม หมดแล้วอ่ะ ผักนิดนึง โอ้ เนื้อแบบเปื่อยๆ เปื่อยแบบลุ่ยเลยอ่ะ อร่อยที่สุดเลย มา เอามาใส่ชามให้หมดเนาะ น้ำลายไหลนะเพื่อน ตอนนี้เห็นแล้วยังน้ำลายไหลอยู่เลยนะครับผม เขาอร่อยมากเพื่อนจ๋า เป็นก๋วยเตี๋ยวชามแบบ ง่ายๆนะเพื่อนนะ แล้วก็อาจจะใส่แบบเนื้อ A ห้า เข้าไป เนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แซ่บนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เช็ดขอบจานนิดนึง ไม่ให้ดูแบบเลอะเทอะจนเกินไปนะครับผม <laughs> ก็ก็มีความเลอะเทอะนะ แต่ก็อาจจะ พอประมาณนะเพื่อนนะ พอพองามนะครับ เผ็ด <laughs> นี่นะครับ คำสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วครับ อร่อย เดี๋ยวมากินผัก เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ A5 นะ เอาเนื้อ A5 มาแบบทำเป็นเนื้อสดนะเพื่อนนะแล้วก็ใส่เนื้อเปื่อยแบบยุ่ยๆนะ อร่อยมากเลยนะครับผมปรุงแบบพริกเยอะๆ แล้วก็ปรุงแบบกลมกล่อมนะแซ่บมากเลยครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้ดมลาไปแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเลยนะบ๊ายบายครับ